สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องไปใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ ส่วน เอฟ ซี ไปใส่บาตรทำบุญเด้อพี่น้อง ตื่นมาก็ได้ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นไอ้อยู่ในตลาดก็สะดวกสำบายแหน่จักน้อยเนาะ ย่างไปตลาดก็ มีพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นเดินบิณฑบาตอยู่ทุกตลาดเนาะพี่น้องยามมื้อเช้า ตะกี้ตะกอนตั้งแต่นางบ่ทันได้อยู่บ้านนางก็ ไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ ไปใส่บาตรยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านนอกแล้วก็ ต้องตื่นแต่เช้าแล้ว <laughs> ค่ะตื่นแต่เช้า ตีสี่ตื่นขึ้นหุงข้าวหุงน้ำกับข้าว แนวใดอยากได้เพิ่มก็จะค่อยไปซื้อเอาตลาด เพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้กล้วย กล้วยมีแตะลูกงามๆพี่น้องมีแตะลูกเต็มๆเลยอยู่สวนถ้ำเมื่อวานนี่ออกไปปลูกหน่อไม้ ไปพาลูกพาหลานปลูกหน่อไม้พี่น้อง อ้าวมาปลูกหน่อไม้พาลูกพาหลานปลูกหน่อไม้แล้วก็ มาย่างเบิ่ง กล้วยพี่น้องได้มาหกเครือพุ่น มันมันมันบ่แม่นอันนั้นพี่น้องคือคือไอ้ อ่าต้นใดที่มันอันยืนลงไปในสระแล้วมันใบมันเฮาตัดใบบ่ถึงจังซี่เนาะ ก็มันก็คุ้มอยู่ แต่หาคันอยู่ฝั่งนี้เลี้ยวไปฝั่งพุ่นมันจะค่อยเห็นเครือกล้วยบัดนี้ บัดนี้ไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นกระรอก อ่าพอมันเริ่มเฮิมๆนี่ก็ กระรอกก็ไปจัดการแล้วพี่น้อง จะจัดการแล้วคันมันเฮิมแล้วมื้อนี้มันเฮิมมื้ออื่นมื้อฮื้อมันสิสุกเบิดเลยพี่น้องกล้วย มานี่ก็กระรอกทั้งกระรอกทั้งนก อิ่มหนำสำราญอิ่มหมีพี่มั่นทั้งทั้งนกทั้งกล้วยโอ้ยทั้งนกทั้งกระรอก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็ กันเฮาผู้เดียวนั่งผู้เดียวก็ตัดบ่ได้แล้วนอกจาก ยามเฮาจ้างอันคนงานไปเฮ็ดงานหรือว่าลูกหลาน เอามาหาจังซี่ก็จังได้ให้ไหว้วานเขาตัดให้พี่น้อง คันเฮาผู้หญิงผู้เดียวไปตัดก็ตัดก็เอากล้วยบ่ได้ก็เพราะว่ามันมันบ่สามารถสิยกเครือไหวเนาะเครือกล้วยพี่น้องเนาะ เครือกล้วยสวนถ้ำนะคะ จะก็จำเป็นจะต้องตัดละค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมายกำหนดการก็สิตัดช่วงสิ้นเดือนซั่นเด้ อ่า ลูกบุญธรรมเพิ่นก็สิมาบัดนี้ บัดนี้มันบ่ทันได้ฮอด สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง บ่ทันฮอดสิ้นเดือนมื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง กล้วยก็สุกหกเครือแล้วบัดนี้ สุกหกเครือแล้วก็กระรอกกับนกก็เจาะทุกเครือแทบทุกเครือก็เจาะเจาะสามเครือบ่เจาะ เออเจาะสี่เครือบ่เจาะสองเครือแล้วก็เมื่อวานนี้บ่ได้บ่ได้กล้วยนาค กล้วยเขากำแม่ค่ะอีกสองเครือ จ้ะ ก็เลยได้ นั่นมานั่นก็ มันมีแต่ลูกใหญ่ๆเต็มๆเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ตั้งใจจะเอาไป เอาเอาเอาใส่ให้พี่สาวใส่บาตรบ้านเฮาบ้านเจ้าของนำ พี่สาวเพิ่นใส่เพิ่นใส่บาตรอยู่หน้าบ้านก็ เอ่อนั่งก็มาวัดหลวง ปู่จือค่ะวัดเขาตาเงาะค่ะ อำเภอ หนองบัวระเวค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่กว่าแล้วค่ะ ตีสี่โอ้ยตีสี่กว่าแล้วพี่น้อง ตีสี่กว่าแล้ว เลย เอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะไปเอาบุญนำกันค่ะ ผู้ใดบ่ได้มาใส่บาตรบ่ได้มา เฮ็ดบุญนำมันบ่มีบ่มีเวลาหรือว่าเฮา เวลาเฮามันบ่ไอ้อำนวยที่ว่าเฮาบ่สามารถสิมาใส่บาตรได้ก็ อนุโมทนาสาธุยกมือใส่หัวเอานำกันเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนค่ะที่บ่ค่อยมีเวลาไปใส่บาตรเนาะ สมัยตะกี้เขาไปฮ้องเพลงนั่นก็ ใส่บาตรยามมื้อเช้าก่อนแล้วก่อนสิอัน คือว่าไปฮ้องกลับมา กลับมาก็หาเวลาถือก็สัวสิฮอดโรงแรมจังซี้ก็ได้ใส่ บาตรก่อนจั่งค่อยได้ไป อาบน้ำนอน กลับมาจากร้องเพลงสัวสิฮอด ลงเวทีมาก็ขับรถขับรถสัวสิมาฮอดโรงแรมก็ โอ้ย สัวสิฮอดโรงแรมก็พู้นแหล้วพี่น้อง <laughs> สัวสิฮอดโรงแรมก็ ไอ้นั่นนะก็ไอ้ ก็สว่าง พอดีก็สั่งแม่ค้าเขาเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไว้ ค่ะพี่น้องใส่ปล่อยใส่บาตรแล้วก็ ซื้อปลามาปล่อยทุกมื้อค่ะสมัยก่อนบัดอันนั่ง เพราะว่าอันนั่งสิเบิ่งไว้เลยว่าหม้องใส่บาตรอยู่หม้องใดพระย่างทางใดสายใด หม้องใดมีหนองน้ำหม้องใด มีหนองน้ำเราซื้อปลาตลาดใดตลาดใดนางสิเบิ่งไว้พร้อมเรียบร้อยก่อนที่จะ สมมุติว่าเราไปเช่าไปพักโรงแรมใดจั่งซี้แสดงอำเภอใดจังหวัดใด เอ่อเป็นสิบมื้อก็ค่อยย้ายค่ะ ย้าย ย้ายโรงแรมตามคิวการแสดงแต่ว่า เอ่อคันมันไกลไกลประมาณร้อยกว่ากิโลนี่นางก็สิขับกลับโรงแรมหม้องเก่า เพราะว่าเราจั่งสิได้ใส่บาตร เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นางก็ สิตีห้าแล้วพี่น้อง โอ้ย มันก็จะคือจั่งเร็วเร็วเด้อขะยามขะยามเฮาจั่งนั่น คือจั่งเร็ว <laughs> ขะยามเฮาบ่ได้ไปไสมัน มันก็คือช้าช้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ยามเฮาบ่ได้ไปไสมันก็คือซ่าซ่า อืมคันยามเฮามีธุระปะปังไปไสนะมันคือจั่งอั่นเร็วคักนาฬิกาก็เลย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องบุญมาฝากเด้อเอา ยกมือใส่หัวอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้จังหนึ่งบ่ได้ไปก็ได้เอาละ อ่าพี่น้องก็ว่า ได้ตัวใดอีกเนาะแม่สาวดำมันว่า บ่ทันได้ได้พี่น้องบ่ทันได้ บ่ทันได้ฝัน ฝันก็เป็นฝันฉันจำบ่ได้ก็คือบ่บ่แม่นล่ะพี่น้องแต่จำได้มันจั่งค่อยแม่น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถามว่าแม่สาวดำมัก มักเลขหยังว่าซั่น มีเลขอยู่ในใจแล้วพี่น้องนางนางมัก เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า เลขเลขงวดนี้มันสัญจรเนาะพี่น้องเนาะ สัญจรเนี่ยนางก็บ่ฮู้เลยว่า สระบุรี เราก็ต้องเบิ่งตามแต่ว่าเออรถผู้ว่าทะเบียนอีหยัง หม้องที่เพิ่นไปออกหวยสัญจรนั่นห้องอีหยังจังซี่เนาะพี่น้องเนาะต้องเบิ่งไปจังซั่นล่ะแต่ว่านางบ่ฮู้จักดอกเขาไปเบิ่งหม้องใดกดกดเบิ่งหม้องใดนางก็บ่ฮู้นอกจากว่าคนที่เคยติดตามข่าวเบิ่งข่าว เขาก็สิบอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเลขทะเบียนรถผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีทะเบียนอีหยัง เออรหัสรหัสไปรษณีย์รหัสอีหยัง หม้องที่เพิ่นไปออกหวยนั่นมันนั่นไอ้ห้องเบอร์หยังจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ต้องเบิ่งไปจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามเด้อพี่น้องเอ้ยคันหวยสัญจรน่ะมันสิมีเบิ้ลมีหามล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ มีเบิ้ลมีหามล่ะ คัน คันคันคันเป็นจังที่ผ่านมาน่ะวะ มีเบิ้ลมีหามล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันสิบ่ออกอัน มันสิบ่ออก อ่าคือจังนั่นได้ตามที่นางจับ อ่า ตามที่นางเคยเบิ่งมาแล้วก็จับตาเบิ่งว่า มันเป็นจังซี่ อีกบ่งวดนี้มันก็เป็นมันก็เป็นมันก็เป็นนางก็เลยว่าห่วยคันมันเป็นจังซี่มันก็สิมาเบิ้ลมาหามแหละพี่น้อง แต่ก็บ่บ่แน่เนาะงวดนี้ห้าไปออกจังหวัดสระบุรีแต่ว่าหังมันบ่เบิ้ลบ่หามมันก็เป็นไปได้เป็นไปได้หมดพี่น้องแต่ว่าส่วนมากมันสิออกเบิ้ลออกหาม ค่ะ ออกเบิ้ลออกหามละ ออกตอง <laughs> เพิ่นออกตองสามตัวก็ยังเคยมีเนาะพี่น้องเนาะ มันมีบ่แน่นอนแล้วพี่น้องเอ้ยแนวของบ่มีหัก ผู้เฮาก็ ซุ่มไปเนาะ ซุ่มไป อือ ซุ่มไปเดาไปแต่แล้ว ซื้อซุ่มไปซื้อเดาไปมันก็รู้อยู่กับคนที่มี อ่าที่มีดวงล่ะดวงมีโชค ดวงมีโชคมีลาภ ดวงขึ้นดวงกำลังขึ้นดวงดีสิกระทึกแล้วพี่น้อง ผ่านหลายหมู่บ้านพี่น้องโอ้ยสวดสวดสิฮอดอันวัดหลวงปู่นั่น <laughs> อืม โอ้ยนั่งวันนั่งอันมาแต่เช้าปะ ก็ยังบ่เช้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย มาแต่เช้าก็ยังบ่เช้าเลย โอ้ยพากันนอน มันเป็นธรรมชาติของ น้องหมาน้องแมวเนาะกลางคืน เอา มาจากไหนเนาะบัดนี้ เอา เลี้ยวผิดทางบ่พี่น้อง <laughs> อ้าว อืม